ครับ ฤดูร้อนมาแล้วนะฤดูผลไม้ประจำฤดูคือ มะยงชิดมะปรางนะฮะฤดูนี้ พอดีเก็บมาจากสวนสวนหลังบ้านนะฮะ มีอยู่สองสามต้นก็พอได้กินนะฮะ ลูกก็โอเคนะใหญ่อยู่นะเท่าไข่ไก่เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาแนะนำวิธีการปอกเปลือกแล้วก็แกะเม็ด มะยงชิดนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ ดูยาวๆเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะมา สอนวิธีปอกเปลือก มะยงชิดนะฮะ ปอกเปลือกแล้วก็ฝาดเม็ด เอาไว้ กินแบบ สบายๆฮะไม่ต้องเสียอารมณ์ เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ตัดหัวกันนะครับ ตัดท้ายด้วยครับ แล้วเราก็มาเริ่มตรงนี้นะฮะ ปอกให้เฉียงนะครับ ลักษณะนี้นะฮะ ให้กินเนื้อได้ให้กินเนื้อน้อยสุดนะฮะเอาแต่เปลือกออกนะครับ ก็วนไปวนไปนะครับ ถ้าปอกแบบนี้ มันจะ สวยนะฮะลายมันจะสวยมันจะไม่เป็นร่อง ก็ค่อยๆนี่ต้องคมนะฮะ ถ้ามีดคมแล้วมันจะง่ายนะ ปอกแบบนี้มันจะ เร็วกว่า ปอกแนวตั้งนะครับ อืมเสร็จแล้ว นะฮะ สวยงามไหมครับ ทีนี้เราจะมา แกะเม็ดออกนะฮะ การ ปาดมันเข้าไปเลยฮะเฉียงไปสี่สิบห้าองศา ให้รู้สึกว่าโดนเม็ดมันนะฮะแล้วก็ค่อยๆเลาะ ให้เขามีดเลาะ เม็ดมันนะฮะค่อยๆเลาะไป อย่าทำแรงนะฮะเดี๋ยวมันจะหัก ค่อยๆเลาะไป ใช้นิ้วประคองมาด้วยนะครับ อืมสุดแล้วครับ นี่ ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะเม็ดที่ออกมานะฮะ สวยไหมครับ ง่ายๆนะฮะลองทำดูนะครับ เดี๋ยวจะ ใส่น้ำเชื่อมเข้าไปฮะ เป็น มะยงชิดลอยแก้วนะครับ อีกลูกหนึ่งนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้ speed อะไรนะฮะ ไม่ได้ใช้ slow ด้วย นี่คือปอกแบบ ปกติสุดๆ ใช้นิ้วชี้ประคองนะฮะ มันจะได้ ไม่หัก ค่อยๆนะฮะ พยายามเก็บเปลือกให้หมด ถ้าจะขาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เริ่มใหม่ได้ เลาะไปนะฮะ แต่นี่หน่อยนึง เก็บรายละเอียดให้หน่อยครับ อืม เสร็จแล้ว สวยไหมครับ อ่า ทีนี้มาแกะเม็ดนะครับ เฉือน สี่สิบห้า องศาไป ถ้ารู้สึกว่าโดนเม็ดนะฮะ เราค่อย เลาะเม็ดไป อย่าให้กินเนื้อเม็ดเยอะนะฮะ เพราะว่ามันจะ มันจะ ไปยากนะ มันจะปืดนะครับ ให้ ให้แค่รู้สึกว่าโดนเม็ด เลาะมา สุดแล้ว ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เม็ดนะครับ เสร็จแล้ว สวยๆฉ่ำๆเลยนะครับ ยังไงก็มีเทคนิคอะไรดีก็จะมาฝากใหม่นะฮะ งั้นวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ